อึ๊บ สวัสดีค่ะ Yaiplakonkho Channel จ้า วันนี้ Yaiplakonkho Channel เนาะก็จะมากินนี่แหละค่ะเนาะเห็นเพื่อนๆหลายท่านนะคะกินอ่าอะไรนะ เมี่ยงกุ้งอะไรเงี้ยนะคะยายปาเห็นแล้วยายปาก็อยากกินเนาะเพิ่งแต่ยายปาหยุดกินเนี่ย อาหารรสจัดเนาะกินแต่ต้มจืดกินแต่ว่าเป็นในบะหมี่อะไรเงี้ยนะคะที่เป็นจืดๆนะคะรสชาติจืดๆเนี่ยมามาประมาณสองอาทิตย์นะคะ เพราะว่าเกิดปัญหากับยายปาคือยายปากลับมาเป็นไข้อีกนะคะเป็นไข้แล้วก็ แต่ไม่รุนแรงเหมือนคราวก่อนเนาะคราวก่อนน่าจะเป็นทั้งไข้เป็นทั้งแบบไอทั้งจามอะไรสารพัดเลยนะคะคือไม่ออกไปข้างนอกได้เลยนะคะเนาะแต่วันนี้นะคะก็ดีขึ้นแล้วเนาะนะคะก็ยาบางส่วนก็ลดลงเนาะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กินแล้วนะคะแต่ว่ายาพ่นยังใช้อยู่นะคะแล้วก็ยาผสมน้ำยังใช้อยู่เนาะยากินหยุดกินแล้วนะคะเนาะนะคะ ก็โอเคขึ้นนะคะคือนอนหลับดีขึ้นเนาะก็หมอก็จัดยาเพิ่มคือยานอนรับมาให้ยายปาอันนี้อันนี้ยายปาขอขอพูดก่อนกินเนาะนะคะเพื่ออัปเดตให้เพื่อนๆทราบ บางบางคนทราบแล้วว่ายายปาป่วยนะคะแต่ตอนนี้ยายปาก็จะมาอัปเดตว่ายายปาดีขึ้นแล้วเด้อค่ะนะคะ ก็ยายปาก็ได้ยานอนหลับนะที่ผสมวิตามินเนาะพี่น้องเอ้ยนะคะ น้ำหนักขึ้นแบบวบวบเลยนะคะเชื่อไหมกินทั้งวันเลยนะคะแต่กินของจืดๆอะไรเงี้ยนะคะกินได้เนาะนะคะก็ยายปาก็โอเคดีขึ้นแล้วเนาะมาเด้อมามามาพูดมากเดี๋ยวน้ำลายเต็มนี่นะคะพี่น้อง มามากินด้วยกันเด้อจ้ะนะคะ กุ้งบ่สดเด้อพี่น้องแต่เป็นกุ้งแช่แข็งจ้ะนะคะเนาะนะคะมากินด้วยกันพี่น้องก็บ่มีผักอะไรอย่างมากมายเนาะโอ้ยเดี๋ยวขอแกะกุ้งก่อนบ่เคยกินสักเตี้ยเด้พี่น้องนะคะกุ้งอะไรนะเขาเรียกนะเดี๋ยวยายปาขอปั๊บกล้องแป๊บนึงพี่น้อง เมื่อกี้กลัวหัวจะหลุดเนาะพี่น้อง <laughs> กลัวหน้าผากหายนะคะยายปาไม่เคยกินหรอกนะคะแต่เห็นเพื่อนๆน่ะกินนะวันนี้ก็เลยอยากนะคะแล้วก็วันนี้เป็นวันแรกที่ยายปา เอ่อกินอาหารเผ็ดเนาะนะคะ เห็นคลิปคลิปลงไปแต่ละวันน่ะคือคลิปเก่าของยายปายายปาก็ ตอนที่ยังกินได้ยายปาก็ถ่ายแล้วก็เก็บไว้เนาะนะคะพี่น้อง คือวิธีอย่างหนึ่งที่ว่า เราสามารถทำคลิปเก็บไว้ได้นะคะพี่น้องนะใครจะเอาสูตรยายปาไปใช้ก็ได้เนาะนะคะเราทำกับข้าวทุกวันนะบางทีอย่างอย่างเมืองไทยเราเนาะก็ทำกับข้าวหลายๆอย่างนะคะก็ทำคลิปไว้ได้เนาะนะคะเก็บไว้นะคะความบรรจุของแต่ละเครื่องของใครของมันนะของยายปาก็บรรจุได้ประมาณห้าหกห้าหกคลิปอะไรเงี้ยแต่ละครั้งเนาะนะคะ ไม่งั้นก็จะเต็มนะคะถ้าทำเสร็จแล้วลงไปแล้วก็ต้องลบทิ้งเนาะนะคะของยายปานะคะเก็บไว้ไม่ได้นะคะเต็มโทรศัพท์นะคะอืมน้ำจิ้มนะ อยากกินอะไรเผ็ดๆนะเนาะนะคะพี่น้อง ผักยายปาก็ไปซื้อมาวันนี้แหละ อืม อืม สะใจมาก ยายปาเป็นคนชอบกินผักนะแต่ต้องผักกาดแก้ว ยายปามัก ผักกรอบ จะเงื้องะนิดนิดนึงนะพี่น้อง ไม่เคยกินนะอ่าอะไรนะ เมี่ยงกุ้งนะฮะ เคยกินแต่เมี่ยงปลาอะไรเงี้ยนะเมี่ยงไก่อะไรเงี้ยนะ เมี่ยงกุ้งนี่ยายปาเห็นเพื่อนๆทำกินเนาะเลยอยากนะคะอยากเลยจัดสักหน่อยนึงเนาะ จัดแล้วก็เลยเออวันนี้ดีขึ้นนะ ก็เลย กินโชว์สักหน่อยหนึ่งเนาะนะคะไม่ได้กินโชว์หรอกกินเท่าที่มีให้เห็นนี่แหละจ้ะเนาะ คำใหญ่ๆเลยพี่น้องกุ้งตัวก็ใหญ่พอสมควรนะ ปากเล็กๆจะกินคำใหญ่ๆ อืม เดี๋ยวนี้นะ บ้านยายปานะใครไม่ใส่แม็กเข้ามาขายของคุณด้วยจ้ะพี่น้อง ใครมาใส่แม็กเข้าไปเนี่ยนะ เขาไม่ขายให้เลยนะยิ่งเป็นร้านขายเสื้อผ้าขาย อะไรเงี้ยเครื่องสำอางเงี้ยไม่ขายให้เลยนะเขาไล่คุณออกจากร้านเลยนะคะ วันนี้ยายปาโดนแล้วเนาะยายปาก็ไปซื้อนี่แหละค่ะ ซื้อเครื่องที่จะมากินเนี่ยเนาะ แล้วก็ลืมนะไปถึงร้านแล้วเนาะก็ไกลพอสมควรก็ไกลนะคะ ยายปาก็ลืมแม็กไปเนาะนะคะ ก่อนนานๆออกบ้านทีลืมอ่ะพี่น้อง ถ้าอยู่ในรถยนต์นะมันก็มีอยู่นะนะแต่มอไซค์เนี่ย ยายปาไม่ได้เอาแม็กใส่ไว้นะคะที่ในรถเนาะ ยายปาว่าจะซื้อผ้าขนหนู เอาไว้ เช็ดหน้าเช็ดหัวนะผืนเล็กๆน่ะ เขาบอกขายให้นะคะ ยายปาไม่ได้ใส่แม็กเข้าไป ยายปาก็เลยหน้าจ่อยเลยนะคะยายปาบอกเออฉันลืมนะคะ ไม่ใช่หรอกนานๆออกจากบ้านด้วยแหละพี่น้องเลยลืมนะคะ รีบขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านมาตั้งเลยจ้ะ แต่ก็มีบางคนนะคะที่เขาก็มาใส่นะคะแต่ว่าบางร้านเขาก็ขายให้เนาะนะคะ เพราะว่าเขาลืมทำไงได้เนาะนะคะ <coughs> แต่ถ้าเป็นร้านขายเสื้อผ้าเครื่องสำอางนี่เขามาขายให้นะคะ คุณต้องกลับมาใส่แม็กก่อน อืม ผักเยอะมาก ก็หวานหวาน ผักก็หวานนะกุ้งก็หวานนะ ถึงจะเป็นกุ้งแช่แข็งนะพี่น้อง แต่ซื้อกุ้งให้เป็นซื้อกุ้งที่ เปลือกที่เขายังไม่ลวกมานะคะมันก็จะเป็นสีดำๆเนาะ เราก็จะได้กุ้งแบบ เนื้อรสหวานนะคะ ชอบกินใบยะแก่ ซื้อกุ้งมานานแล้วแต่ไม่มีโอกาสทำกินเนาะนะคะป่วยเนาะนะคะ วันนี้มีโอกาสแล้วนะคะ อืม อืม ผักสดสด อืม เผ็ดสะใจ เผ็ดเด้อพี่น้อง สู้บ่ไหวแล้วนะ ฟึดฟัดฟึดฟัด อืม อืม ขอคำเนาะ ขอจะอิ่มนะพี่น้อง ทุกทียายปาไม่ใช่กินน้อยเด้อพี่น้องมีเท่าไรก็กินหมดเด้ ตั้งแต่หายไข้มานี่ยายปากิน แป๊บเดียวก็อิ่มพี่น้อง จนบางครั้งคุณตาบังคับให้กินข้าวนะ เวลาคุณตาฝรั่งอยู่บ้านน่ะแกก็จะบังคับยายปาล่ะ เย็นมาแกก็จะเข้าครัวล่ะมาดูว่ายายปากินข้าวหรือเปล่ากินอาหารหรือเปล่านะถ้าไม่เห็น อาหารอยู่ในนี่ บนใน อะไรอะ บนเตานะคะพอทุกทียายปาทำอะยายปาจะเอาอาหารวางไว้บนเตาเนาะนะคะ ถ้าแกไม่เห็นนี่แกก็จะบ่นละนะคะแกบอกว่าจะฟ้องพี่สาวฟ้องคนนู้นคนนี้ที่ยายปากลัวนะคะ <laughs> ฟ้องว่ายายปาบอกกินนะคะ บอกกินอาหารเนาะนะคะ โอ้ยเผ็ดพี่น้องจมูกแดงแล้วเนี่ย ลูกสาวบอกแม่แม่ขอความขาวของแม่สักเอ่อครึ่งหนึ่งโดไปดิ <laughs> ถ้าแบ่งให้ได้ก็จะแบ่งให้ลูกกันนะลูกนะ เวลายายปาไปไทยนะอาทิตย์เดียวยายปาก็ ผิวคล้ำแล้วนะ พอกลับมาเมืองนอกอาทิตย์นึงก็กลับมาสภาพอย่างเงี้ยนะคะ แป๊บเดียวเนาะ โอ้ย คลิปนี้ยายปาก็ต้องแค่นี้ก่อนแล้วพี่น้องกินสู้บ่ไหวนะคะวันนี้ทุกทีเพื่อนๆถ้าเป็นเพื่อนที่ติดตามยายปามาตั้งแต่ต้นนะจะเห็นยายปากินโชว์อะไรก็ช่างนะคะ ยายปาจะกินแบบไม่เหลือเลยนะจะหมดทุกอย่างนะคะ แต่วันนี้สู้ไม่ไหวนะเพิ่งสั่งไข้เนาะ กินเยอะบ่ไหวด้วยนะน้ำพริกน้ำจิ้มเผ็ดมาก ดูจมูกได้เลยนะคะน้ำหูน้ำตาลอยย่อยแล้วเด้พี่น้อง คลิปนี้ยายปาก็ต้องขอตัวแค่นี้ก่อนเด้อจ้านะคะฝากยายปาคนโข Channel ช่องเล็กๆช่องนึงไว้ในหัวใจทุกคนด้วยนะคะเนาะ อย่าทิ้งอย่าทิ้งกันนะคะจับมือกันนะคะยายปาก็จับมือทุกคนตลอดเนาะนะคะก็ถึงใครไลฟ์สดบางทียายปาไม่ได้ไปนะคะ เพราะหนึ่งยายปาก็มีงานทำเนาะนะคะแต่ช่วงเนี้ยที่ว่าโควิดเข้าเนี่ยยายปาไม่ได้ทำงานก็จริงแต่ยายปาก็ทำงานเกี่ยวกับ YouTube ด้วยแล้วก็หนึ่ง ยายปากลับมาจากเมืองไทยยายปาก็เริ่มไม่สบายมาออดๆแอดๆมาตลอดเนาะนะคะเพิ่งมา ที่ว่าดีขึ้นนี่ก็วันนี้แหละนะคะเนาะนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะทุกคนที่เป็นห่วงเป็นใยยายปาเนาะนะคะทั้งเพื่อนที่สายทำพียูด้วยกันแล้วก็เพื่อนอ่า ทางที่ไม่ได้ทำพียูเนาะที่ติดตามยายปามานะคะต้องขอบคุณอย่างสูงเนาะนะคะที่เป็นห่วงเป็นใยยายปาเนาะโอ้ยนะคะเพชรพี่น้อง <laughs> น้ำตาไหล นะคะก็ขอบคุณอย่างสูงจริงๆเนาะนะคะ ท้ายคลิปนี้เนาะนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอสวัสดีเนาะนะคะคอมเมนต์ด้วยจ้านะคะยายปาที่ยายปาไปหาเพื่อนๆได้ก็ไปตาม รายชื่อที่ว่ามาคอมเมนต์ใต้คลิปยายปาเนาะนะคะเนาะถ้าใครไม่คอมเมนต์นี่ยายปาก็บ่รู้แล้วนะว่าใครมามั่งไม่มามั่งนะคะส่วนมากยายปาจะให้ ความสำคัญกับเพื่อนที่มา หายายปาตามช่องก่อนเนาะนะคะเนาะ โอ้ยน้ำหูน้ำตาไหลแล้วนะคะบ่ไหวแล้วนะคะคลิปนี้ก็ขอสวัสดีจ้า